จากไปไม่มีวันกลับ รวมเหล่าคนดังในวงการบันเทิงไทยที่ได้จากไปแบบไม่หวนคืนมา ส่งดาวกลับฟ้าลาลับในช่วงปี 2565 เดือนมกราคม 1. นักร้องลูกทุ่งชื่อดังศรเพชร ศรสุวรรณ เจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ด ได้จากไปเมื่อวันที่ 8 มกราคม หลังมีอาการป่วยในช่องท้องมานาน มีอาการป่วยเรื่อยมา จนกระทั่งจากไปที่โรงพยาบาลศิริราชในวัย 74 ปี 2. อีกหนึ่งข่าวเศร้าต้อนรับต้นปี 65 สะเทือนวงการเพลงลูกทุ่ง หลังศิลปินแห่งชาติในสาขาลูกทุ่งชื่อดังไวพจน์เพชรสุพรรณได้จากไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ 12 มกราคม สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่มิตรรักแฟนเพลงเป็นอย่างมาก เดือนกุมภาพันธ์ 1. ในช่วงเช้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์ วงการบันเทิงได้สูญเสียบุคคลสำคัญ เศรษฐาศิระฉายา หรืออาต้อยเศรษฐา ได้จากไปหลังป่วยเป็นมะเร็งปอดในวัย 77 ปี 2. แตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดา เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกสนั่นวงการบันเทิงเป็นอย่างมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เมื่อนักแสดงสาวอย่างแตงโม ได้จากไปจากการพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 จนกลายเป็นข่าวใหญ่โต จากไปในวัย 37 ปี สร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเป็นอย่างมาก เดือนมีนาคม 1. จากไปอย่างสงบของพระเอกตลอดกาล เอกสรพงษ์ชาตรี พระเอกและศิลปินแห่งชาติที่จากไปด้วยมะเร็งปอดเมื่อเวลา 15:51 น.วันที่ 10 มีนาคม ณ ห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในวัย 73 ปี 2. อีกข่าวช็อกสนั่นวงการบันเทิงเมื่อนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังอย่างบีมประภังกร พระเอกซีรีส์เรื่องเคว้ง ได้จากไปในวัย 25 ปีเมื่อวันที่ 23 มีนาคม โดยได้มีการรายงานว่าหนุ่มบีมได้นอนหลับและพยายามปลุกแล้วแต่ไม่ตื่น จึงได้นำส่งโรงพยาบาลเพื่อกู้ชีพแต่ไม่เป็นผล เรียกได้ว่าในช่วงนั้นก็ทำเอาเหล่าเพื่อนในวงการและครอบครัวรวมถึงแฟนคลับต่างพากันเสียใจอยู่ไม่น้อย 4. เป็นการจากไปที่ทำเอาหลายคนตกใจอยู่ไม่น้อยของสาวนุกซี่อัญญพัฒน์แฟนสาวของนักร้องชื่อดังอย่างปูแบล็คเฮดที่แม้ก่อนหน้านี้เธอนั้นจะเผยให้เห็นถึงความแข็งแรงที่ดีขึ้นเรื่อยๆมาบ้างของการป่วยเป็นมะเร็งเต้านมแต่ก็ได้จากไปแบบกระทันหันในวันที่ 16 มีนาคมในวัย 33 ปีเดือนมิถุนายน 1. อดีตพระเอกชื่อดังสุริยาชินพันธ์ได้จากไปด้วยอาการป่วยหลายโรคและติดโควิด -19 ทำให้อาการเดิมนั้นแย่ลงและได้จากไปในวัย 69 ปี เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2565 2. เจ้าของฉายาล็อกสจวตเมืองไทยอย่างพุยเอ็ดเวิร์ดแวนโซได้จากไปวันที่ 25 มิถุนายน จากไปในวัย 64 ปีเดือนกรกฎาคม 1. อดีตพิธีกรชื่อดังในยุค 90 อิงอิงสิทธินี จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งในวันที่ 2 กรกฎาคม ในวัยอายุ 57 ปี 2. ศิลปินตลกชื่อดังอย่างโป้งเหน่งเชิญยิ้ม ได้จากไปด้วยอาการแทรกซ้อนจากโรคต่างๆมากมาย เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมในวัย 58 ปี 3. อดีตบอยแบนด์ดังยุค 90 อย่างซันนี่ยูโฟ จากไปอย่างกระทันหันอย่างไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมด้วยอายุ 50 ปี 4. น้าเชียร์ระเบิดเถิดเทิง นักแสดงชื่อดังในวงการตลกที่ได้จากไปด้วยมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 เดือนสิงหาคม 1. พระเอกระดับตำนานและศิลปินแห่งชาติสมบัติเมธานี ได้จากไปอย่างสงบขณะนอนหลับอยู่ของวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ในวัย 85 ปี 2. อดีตดาราตลกชื่อดัง ยอดนครนายก ได้จากไปหลังป่วยติดเตียงในวัย 73 ปี เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมเดือนกันยายน บุคคลสำคัญแห่งวงการภาพยนตร์และละครไทย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือหม่อมน้อย ได้จากไปด้วยมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 15 กันยายนด้วยอายุ 69 ปี เดือนตุลาคม 1. ปิดตำนานดาวตลกดัง เด่นดอกประดู่ ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย 79 ปี เมื่อช่วงตีหนึ่งของคืนวันที่ 11 ตุลาคม 2. นักแสดงผู้จัดผู้ผลิต และผู้กำกับละครโทรทัศน์ ตานิรติไสยที่ได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ด้วยวัย 61 ปี เดือนธันวาคม นักแสดงชื่อดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่ยคดีเด็ด เจ้าของบทบาทตำรวจสายฮาที่ได้จากไปด้วยโรคแทรกซ้อนเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าในปีเดียวนั้นก็สูญเสียบุคคลสำคัญของวงการบันเทิงไปอย่างมากมาย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ